สวัสดีครับ กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับ วันนี้นายแทนจะชวนทุกคนมาทำเมนูตามคำขอครับ นั่นก็คือเมนูไก่ใต้น้ำครับ เมนูไก่ใต้น้ำทำไม่ยาก รสชาติแซ่บนัวได้ดั่งใจ เพราะฉะนั้นเราไปทำเมนูนี้ด้วยกันนะครับ กับเมนูไก่ใต้น้ำแสนแซ่บครับไปทำด้วยกันดีกว่า งานนี้กับแกล้มชัดเจนมากจริง นี่ก็คือวัตถุดิบหลักนะครับในการทำเมนูนี้นะครับ วันนี้ผมใช้ไก่บ้านสองตัวสำหรับบางคนที่ไม่มีไก่บ้านนะครับ ก็ใช้ไก่เนื้อธรรมดาได้ครับนี่ก็คือเครื่องสำหรับทำไก่ใต้น้ำนะครับ เริ่มต้นที่ข่านะครับหนึ่งถ้วย ตะไคร้ห้าต้น รากผักชี หกเจ็ด รากนะครับ กระเทียมไทย สาม ช้อนโต๊ะ ตามด้วยหอมแดงนะครับ ประมาณ สิบ หัวเลยนะครับ ตามด้วยใบมะกรูดฉีกนะครับ สอง ช้อนโต๊ะ ส่วนพริกนะครับ วันนี้ผมใช้พริกสดเป็นพริกแจ่วนะครับ ความเผ็ดตามใจชอบนะครับตัวนี้ ส่วนเครื่องปรุงนะครับ ก็เริ่มต้นที่น้ำปลา สอง ช้อนโต๊ะ น้ำปลาร้า สาม ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส สอง ช้อนชา วันนี้กระชับรสชาติด้วยผงชูใจนะครับ หรือว่าผงชูรสนะครับ หนึ่ง ช้อนชาครับ ทีนี้เราไปโขลกเครื่องกันได้เลยครับ ทีนี้เรามาโขลกเครื่องกันครับ เริ่มต้นที่ข่า ตะไคร้ โขลกสองอย่างนี้ก่อนเลยครับ เอาละ ตามด้วยรากผักชีครับ ตามด้วยกระเทียมครับ ตามด้วยพริกสดนะครับ พริกแจ่วบ้านผม โขลกต่อครับ ตำแค่เครื่องพอแตกนะครับ งานนี้เป็นงานหยาบนะครับ <laughs> โขลกหยาบตามนิสัยได้เลยครับ เอาละ ทีนี้ก็ลงหอมแดงนะครับ ตามด้วยใบมะกรูด โขลกต่อครับผม ตามแค่นี้ก็พอนะครับ เอาละเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปผสมไก่กันครับ ทีนี้เราก็นำไก่บ้านนะครับ ใส่หม้อไว้นะครับ แล้วตามด้วยเครื่องในไก่นะครับ แล้วก็ลงเครื่องที่เราโขลกได้เลยครับ งานนี้โขลกหยาบนะครับ ทีนี้ก็ปรุงรสด้วยน้ำปลา ผงปรุงรสนะครับ แล้วก็ผงชูใจสักหน่อย งานนี้ต้องใส่หน่อยนึงครับ แล้วก็เพิ่มความหอมกับความนัวด้วยน้ำปลาร้านะครับ ถ้าเกิดใครไม่ชอบกินก็ไม่ต้องใส่นะครับ น้ำปลาร้านี่ ทีนี้ก็ทำการคลุกเคล้าได้เลยครับผม คลุกเคล้าให้เครื่องเข้ากันได้ดีนะครับ โอ้โห คนสองตัวเต็มหม้อเลย <laughs> งานนี้อิ่มทั้งบ้าน คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันได้ดีนะครับ งานนี้ไม่ต้องเติมน้ำมันหรือว่าน้ำเปล่านะครับ นี่แหละเคล็ดลับของการทำไก่ใต้น้ำ เอาละได้แล้วครับผม แต่ก่อนที่จะนำไปตั้งเตานะครับ เราจะหมักไก่กับเครื่องสมุนไพรนะครับ หมักไว้สัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก่อนนำขึ้นตั้งเตานะ เครื่องปรุงจะได้เข้าเนื้อนะครับ หมักไว้ สิบห้า นาทีก่อนนะครับเข้าเวลาแล้วครับ อันนี้ขึ้นเตาได้เลยนะครับ ทีนี้ก็นำกระมังที่เรามีนะครับ แต่ว่าต้องตูดต้องสะอาดนะ ล้างตูดกระมังให้สะอาดด้วยนะครับ วางไปเลย ทีนี้ก็เติมน้ำครับ แล้วก็วิธีทำที่ผมชอบทำบ่อยๆนั่นก็คือใส่น้ำแข็งลงไปในน้ำนี่แหละ แล้วก็ติดไฟได้เลยครับ ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะครับ แล้วทีนี้เราก็รอจนกว่าน้ำแข็งของเราจะละลายนะครับ การใส่น้ำแข็งแบบนี้นะครับ จะทำให้น้ำของเรานะครับ ร้อนช้านะครับ ช่วงนี้ก็เปิดไฟกลางนะครับ กลางค่อนอ่อนนะครับ อย่าใช้ไฟแรงนะ เอาละครับ น้ำแข็งเราเริ่มก้อนเล็กลงแล้วนะครับ และน้ำก็เริ่มมีอุณหภูมิร้อนๆหน่อยๆแล้วนะครับ อุ่นๆนะ ทีนี้เรามาดูกันครับ น้ำแรกนะครับ แชวงว้าว หืม คุณกลิ่นหอมมาก โอ้โห นี่น้ำแรก <laughs> แต่เนื่องจากว่าเป็นไก่บ้านนะครับ ผมจะใช้น้ำสองรอบนะ อ่านี่รอบแรกนะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ เติมน้ำครับ แล้วก็ลงน้ำแข็งบ้านผมมีน้ำแข็งมือขายด้วยอ่ะสนุกละงานนี้ทีนี้ก็รอน้ำแข็งของเราละลายอีกครั้งหนึ่งครับรับรองนุ่มแน่นอน การใส่น้ำแข็งแบบนี้นะครับก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่เราบอกกันได้นะครับไม่ว่าจะทำไก่ใต้น้ำหรือว่าขาหมูใต้น้ำแบบนี้ไก่จะเปื่อยนุ่มขาหมูจะเปื่อยนุ่มแน่นอนครับพอน้ำแข็งของเรานะครับเหลือก้อนเล็กลงแบบนี้นะครับน้ำก็จะเริ่มอุ่นๆนะฮะน้ำร้อนๆแล้วครับทีนี้ก็พอนะครับมาดูกันชวง ว้าว คนกลิ่นหอมมากมายมากมายโอ้โหดูสิคุณเราต้องมาดูเนื้อสักหน่อยนะครับดูสิว่าเนื้อไก่ของเราเป็นยังไงนะครับซิมเบง ฮอนฮอน คุณนุ่มหนึบอร่อยผมจะเปลี่ยนน้ำแค่สองรอบพอนะครับเอาละแค่นี้ก็ได้แล้วครับผม ทีนี้ก็ตบท้ายด้วยผักชีฝรั่งซะหน่อยนี่หอมๆตามด้วยกะเพราบ้านเราเอง ไม่อยากให้ทุกคนพลาดจริงๆในเมนูเนี้ย <laughs> กับข้าวได้กับแกล้มเด็ด เอาละเรียบร้อยนะครับไปจัดจานกันดีกว่าครับ เสร็จแล้วครับกับเมนูไก่ใต้น้ำนะครับวันนี้ผมใช้ไก่บ้านกลิ่นหอมมากจริงๆเป็นได้ทั้งกับข้าวและกับแกล้มนะครับไปกินข้าวด้วยกันดีกว่า
เสร็จแล้วค่ะ ไก่ใต้น้ำสูตรใส่ปลาร้าค่ะแซ่บๆนัวๆเลยค่ะ
อื ม
เสร็จแล้วครับ ผักดองอร่อย อร่อยครับ
อืมอันนี้อร่อยจริงไหมล่ะถามจริง
อืม อร่อยครับ
เสร็จแล้วครับปลานึ่งร้อนๆเลยครับ อันนี้ของคุณยายครับ
เดี๋ยวชั่วใช่ไหมเพราะอะไรถึงเป็นทำให้คุณยาย
ของครับยายชวดครับ ก็ยายกินไก่ใต้น้ำไม่ได้ครับ
นั่นน่ะสิเพราะฉะนั้นน่ะ
ก็เลยต้องกินปลา
ถูกต้องปลานึ่งแล้วก็เต้าหู้ปลาสำหรับคุณแม่นะครับมากินข้าวด้วยกันดีกว่า
กินข้าวด้วยกันนะคะ
กินข้าวด้วยกันนะครับ
อืม
กินไก่ด้วยกันนะครับ
<laughs> เออไม่ผิดไม่ผิดจริงๆเลย
อ่าหนูเอ้ยมากินไก่กับเขานี่ <laughs> มาลูกมามากินไก่กับเขาลูกมา
อืมไข่ใต้น้ำ
เออทุกคนทุกคนเลย
อันนี้ตักให้คุณแม่ก่อนนะครับเป็นปลานึ่งปลาทับทิมนึ่งของโปรดเอ๊ะเรียกหนูดีแท็กยัง <laughs> แม่ผมงงเลยไหมเห็นไหมพี่กิตนเรนแม่ผมงงเลยเนี่ยหนูกิตหนูกิต
อ๋อ
ครับ
หนูเกด
<laughs>
หนูเกดมากินข้าวกับแม่เร็ว
หนูจิตใจด้วย
หนูจิตใจด้วย
น้านิวกินข้าวกับผมด้วยนะครับ
อ่านี่นี่นี่ไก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 ่บ้านไก่บ้านไก่ใต้น้ำธีรพัฒน์ได้ข่าวว่าธีรพัฒน์ชอบตีน
ครับ
<laughs> จะเอาไปหนึ่งตีนที่เหลือตาเอาหนึ่งตีน
ตาครับ
ครับผม
ผมว่าช้อนมันตักไม่ขาดครับเดี๋ยวเอามือหยิบกินเลยนะครับ
เอ้ยมือหยิบ
ปกติไก่บ้านเขาใช้มือแหละอืม
อ่า
ใช้มือเลย
ใช่ครับ
ใช่ อืมนุ่มปล่อยนุ่มปล่อยมีความหอมสมุนไพร
ครับ
ไก่บ้านเนื้อหนึบหนึบ ใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ตาครับ
หืม
เผ็ดนิดหน่อยแต่อร่อยสุด
โอ้โห
โอ้ย
ความพิเศษของไก่บ้านเนี่ยครับคุณผู้ชมครับคือมันมีความหนึบหนึบนะฮะ บางคนก็จะเรียกเหนียวมันก็ไม่เชิงนะไม่ใช่ไก่แก่แต่พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศนะแม่จ๋า
หืม
ไก่บ้านมันหายาก
อ๋อหายากสิ
<laughs> ใช้ไก่ธรรมดาก็ได้
ไก่ธรรมดาก็ได้
อืม
ไก่เลี้ยง
น้ำพริกตาแดงซะหน่อยสิขาดไม่ได้เลยเนี่ยกินข้าวกับน้ำพริกกันไหมเนาะบ้านเรา
กินข้าวกับน้ำพริกจิจ๊ะถึงได้สะได้สวย
<laughs> อืมจริงๆหนูเคยกินปะไก่ใต้น้ำนี่เป็นครั้งแรกใช่ไหม
ไม่เคยค่ะตา ใช่ค่ะ
ปกติอะบางทีคนเขาจะทำนึ่งเนาะนึ่งสมุนไพรอย่างเงี้ยแล้วเครื่องปรุงก็ไม่ยากใครไม่ชอบกินปลาร้าก็ไม่ต้องใส่แต่ถ้าใส่หน่อยมันจะนัว
ใส่ปลาร้าหน่อยๆดี
อืม
จะนัวหอม
ใช่
ตาครับ
ครับ
ถ้าไก่ทั้งตัวนึ่งสมุนไพรอย่างเงี้ยได้ไหมครับ
ได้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 หมดแล้วนึ่งทั้งตัวเวลากินเราก็ต้องมาฉีกใช่ไหม
ครับ
อันนั้นมันก็จะฉีกแล้วกัดสะใจใช่ไหม
ฉีก ฉีกแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดกิน
<laughs> ดูมันนะวางแผนดี
เหมาะสำหรับกับแกล้มตา
<laughs> รู้ได้ไงเนี่ยรู้ใจจริงๆเหรอส่วนของคุณแม่ก็นี่ครับปลานึ่งนะครับผมแล้วก็นี่ของแม่ของโปรดเต้าหู้ปลาของแม่วุฒิชัย
ครับ
กินนิ่งชนะผ่านไหมลูก
ครับ
เผ็ดหน่อยๆใช่ไหม
ครับ
หนูสู้ไหวปะ
เผ็ดหน่อยๆแต่อร่อยสุดครับ
<laughs> โอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆเรื่องวาจาของเขาเนี่ยนะอือหือ
ครับ ขอผักดองนะครับ
โอ้โหได้ อืม ผักดองบ้านเรานะครับคุณผู้ชม เราจะไม่ให้ขาดตู้เย็นเลย
ครับ
มันอร่อยแล้วมันก็จะมีโปรไบโอติกอะ ทำให้ย่อยง่ายตอนเช้ามาสบายอะ อือหือ
หนูเอ้ยอร่อยไหมล่ะ อร่อยไหมหนู
เนื้อไก่บ้านเป็นไงบ้างจ๊ะ
หนุบๆค่ะตาไม่เหนียวค่ะ
เออโอเคเหนียวปะ
ไม่เหนียวครับ
หนุบหนุบสู้ฟัน
ครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นไก่เลี้ยงบางทีเนื้อมันจะนุ่มไปหน่อยนุ่มแบบ นุ่มเป็นข้าวมันไก่อย่างเงี้ยมันจะคนละ feel พี่
ครับ
วันนั้นที่ไปเอาปลาช่อนมาเนี่ยหนูไปทำยังไงถึงได้
ผมไปตกปลามาครับ
ตกปลากับใคร
ตกคนเดียวครับ
ใช้เบ็ดอะไรอ่ะ
เป็ดฝรั่งครับ
แล้วแล้วใช้เหยื่อปลอม
ครับ
แล้วคว้างไปแล้วก็ดึง
ครับ
เฮ้ยเก่งมากตัวเกือบโลอ่ะ
อืมพอเหวี่ยงไปมันก็คว้าบับเลย
อ่าน่าสนุกจังเลยอ่ะ
เรื่องตกปลามาถามยายเนี่ย
อืมแล้วทีไปตกแถวไหน
ไปตกแถวไผ่ล้อมครับ
อืมมีอ่างด้วยเหรอหรือเป็นคลอง
เป็นสระครับเป็นป่า
อ๋อ
แล้วน้ำมันขึ้น
จากไข่เปล่า
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับ เขาไม่หวง
เฮ้ยจะโล่งใจโล่งใจ <laughs> เดี๋ยวก็เจอสองพันก็มาซวยเลย <laughs> ไปตกที่สระเขา
อันนี้เป็นป่ารกเลยครับ
อ๋อ
เป็นเป็นสระหลวงไม่ใช่เหรอ
ก็เป็นป่าย้ายมันเป็น
อืม
นะ
นะครับ
หึ
ขอผักดองอีกครับ
แบบบึ้มเลยแล้วที่ทีตกมาได้เนี่ยอยากจะกินเมนูไหนลูก
อืม น้ำยาขนมจีนครับ
ชอบขนมจีน
ครับ
ขนมจีนน้ำยากะทิใส่ปลาช่อน
ครับ
ใส่ตีนไก่
อืม
ใส่ลูกชิ้นด้วย
กำลังทำน้ำยาอยู่
<laughs> ใช่เลยฮะใช้ได้ใช้ได้โอเคยอมรับอันนี้รับปาก
ตาคะขอบอกเลยค่ะไก่ใต้น้ำของตาแซ่บมากเลยค่ะ
หึ แซบเวอร์เบอร์ตอง <laughs> ที่ไหนได้จ๋าบอกว่าถึงเผ็ด หนูบอกว่าแซ่บก็คือหนูเผ็ดนะคะ อืมอาทีถือว่าไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดครับสบายมากเลยครับ
ของวุฒิชัยเผ็ดหน่อยนึง
ครับ
สำหรับคนที่ขอมานะครับก็จัดให้ดูแล้วนะครับและที่สำคัญก็คืออยากให้ฝึกทำบ้างนะครับจ๋าให้ผ่านไหมลูก
ผ่านค่ะ
เพราะแซ่บไปหน่อยสำหรับจ๋าแซ่บจี๊ดศิลปะได้ผ่านเปล่า
ใช่ค่ะ
ผ่านครับเหมาะสำหรับกับแก้มตาครับ
โอ้โหผ่านแล้ววุฒิชัยอ่ะ
ผ่านร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอปันนึ่งผ่านไหมจ๊ะแม่จ๋า
ใช้ได้ใช้ได้ ผ่านผ่าน
แม่บอกว่าก็แม่กินไก่ใต้น้ำไม่ได้ไง <laughs> ชักไปถามไก่ใต้น้ำมันก็ไม่ถูกต้องใช่ไหม
กินไม่ได้ กินไก่ไม่ได้อ่ะ
อ๋อ
ตาครับ
หืม
แล้วหมูใต้น้ำอย่างนี้มีไหมครับ
มีส่วนใหญ่เขาจะทำเป็นขาหมูหรือไม่ก็ที่โครงหมูอ่อน
อืม
อืมและสำหรับคนที่ขอมาทำให้ดูแล้วนะอย่าลืมจัดบ้างนะครับปีใหม่นี้กับข้าวได้กับแก้มเด็ดนะครับงั้นเดี๋ยวเราเจอกันใหม่เมนูหน้ากับพวกเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ
อืม
สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ
หนูว่าอิ่มยังลูก
ครับ ครับ
อิ่มยังแม่อิ่มนะลูกนะเดี๋ยววันหน้าเจอกันใหม่
อืม ครับ
แม่มันเรื่องอะไรก็มานั่งกินข้าวให้ดูเนี่ย
<laughs> แค่นี้ก็เป็นขวัญกำลังใจแล้วเนาะอาทีนะครับเอากลิ่นไปกินเยอะๆกลิ่นนะ
ครับ
จะได้มีกลิ่น
ตาก็กินเยอะๆนะครับเนี่ยตีนเนี่ยครับ
<laughs> คุณล่อไปสองตีแล้ว